สาม บี มันมาตรฐานอยู่แล้ว Body Beauty and Brain นี่มาตรฐานอยู่แล้ว
อืม
ถ้าเกิดรูปร่างไม่ดีตกรอบแน่นอน อย่าเอาอย่างอื่นมาถัวเป็นไปไม่ได้
ทันที อืม
เพราะว่ามันบอกชัดเจนว่าอาชีพนี้คุณต้องมีอะไร นะครับอ่า beauty นี่ทุกคนผมยังให้ประเด็นที่สองคือเราหาหมอได้ จมูกไม่พอเดี๋ยวจัดให้
อืม
นะครับไอ้นั่นไม่พอเดี๋ยวเติมให้ ถ้าเติมได้ แล้วก็ brain นี่ก็สำคัญนะครับ ถ้าเกิดสมองไม่ดีเนี่ย พาชีวิตองค์กรรอดยาก
อื
นะครับเราไม่สามารถจะประคับประคองเป็นนางงามสวยภาพนิ่ง
ม
พูดแล้วพังไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญมาก แต่ที่มากไปกว่านั้นคือ จะต้อง มองให้เห็นว่า value ของเขามากกว่าสามอย่างเนี่ย
อ่า
มันมีอะไรที่ impress เรา รู้สึกตกหลุมรัก รู้สึกประทับใจ รู้สึกอยากปั้น รู้สึกอยากให้ นะฮะ รู้สึกว่าใช่ ถึงแม้มันจะใช่ไม่ใช่ก็เถอะ แต่ว่าวันนี้มันใช่ นะฮะ แล้วก็ ชอบนักสู้
อืม
อ่า ถ้าใครเป็นนักสู้ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูง ชอบนักสู้ครับ ชีวิตของเราต้องสู้ฮะ จะมาเดินสวยๆ มีคนหวีผมแต่งหน้า ถือรองเท้า
อืม
ถือชุดนะครับ แล้วก็มีคนปลอบประโลมว่าสวยแล้วดีแล้วไม่ใช่ ไม่ใช่มิสแกรนด์แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ มิสแกรนด์ต้องดีทุกอย่างด้วยตัวคุณเอง นะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องดี เพราะว่าใครบอกให้ดี ไม่ต้องดี เพราะใครสั่งบอกว่าดี แล้วก็ไม่ต้องแบบดี เพราะว่ามาบอกกันเองว่าดีไม่ดีก็คือจบ
อื ม ภาษาอังกฤษสำคัญนะครับปีนี้
แล้วประเด็น ภาษาอังกฤษสำคัญไหมก็มีส่วนเดี๋ยวนี้จำไว้เลยครับว่าการประกวดนางงามถ้าจะไประดับสากล ภาษาอังกฤษต้องต้องมีนะ
อ่า
ต้องมี อันนี้ช่วยไม่ได้จริง ๆ ครับ ว่ามันเป็นเรื่องที่แบบบางคนบอกเฮ้ยตายแล้ว ฉันไม่ได้แล้วทำไงดีอ่ะก็ต้องยอมรับนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ต้องยอมพ่าย ถ้าเกิดมา
อืม
match กันอย่างเงี้ยมาเท่ากัน break even แล้ว คนพูดได้กับคนพูดไม่ได้ไง คนพูดได้ก็ได้อยู่แล้ว
อืม
ได้อยู่แล้ว ดูมิสแกรนด์ดูง่ายมาก ดูมิสแกรนด์ดูง่ายมาก top five มีคนเก่งไม่เคยพลาดไม่อย่างต่ำสามถึงสี่อยู่ในนั้นแหละครับ ที่เล่นกันอยู่ก็อยู่ในนั้นนะวนไปวนขึ้นวนลงวนขึ้นวนลงนะ